นั่นแหละเพื่อนๆจะเข้าใจเองว่าเหตุผลของคำว่าเบื่ออาหารมันคืออะไร สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วค่ะเมื่อเจ้าคะวันนี้เรามากินอาหารจานด่วนกันนะคะ อาหารจานเดียวจานด่วนอาหาร จานข้าวคลุกไข่ค่ะเมื่อเจ้าคะข้าวคลุกไข่เมนูง่ายๆเด้อค่ะเด้อ พร้อมกับพริกน้ำปลาแล้วน้องทอดปลาไว้นะคะก็เลยลักปลาเข้ามาตัวนึงค่ะเมสิตั้งเมนูนี้ว่าเมนูลักปลาบ่ค่ะมันสิเมนูหยังดีคะ เพื่อนๆได้หยังกินข้าวแน่เนาะค่ะอยู่ประเทศไทย ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้มื้อเจ้าคะ แต่ว่ากะไม่ได้ถึงกับร้อนมากมายแต่ว่าอยู่ข้างในเฮานี่มันมันค่อนข้างที่สิร้อนอากาศอ่าข้างนอกนี่ สิบองศาน่ะแม่ค่ะมื้อเจ้าคะแต่ว่าข้างในเรานี่มันมีทั้งแก๊สมันมีทั้งความร้อนลมมันบ่เข้านะมังสิได้เปิดแอร์เลยเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเรามาชิมกันสิว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะอันนี้ ฝีมือเด็กๆเขาทำให้นะคะน้องทำให้ค่ะสั่งเขาว่าข้าวคลุกไข่นะคะข้าวคลุกไข่อีหลีเด้อค่ะไม่เอาอะไรเลยเอาแค่ข้าวคลุกไข่กับอ่าซีอิ๊วขาวแค่นี้ค่ะน้ำพริกน้ำปงน้ำปลาเดี๋ยวเราจะมาเติมเองประมาณนี้ไหมค่ะมาดูนะคะว่าสิแซ่บบ่ค่ะเมนูง่ายๆแต่หาทานได้ทุกบ้านเลยค่ะ อืม แซ่บคือเก่าค่ะ เมนูนี่เป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำทานได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็แค่เติมพริกน้ำปลาจริงๆลงไปค่ะ เป็นเป็นเมนูที่เบื่อๆอาหารแต่ว่ากะ ยังดีกว่าไม่มีอะไรกินจังซี้ไหมค่ะ ถ้าสิกินกุ้งกินไก่กินหยังจังซี้ รู้สึกเบื่อมัน ถ้าทำงานร้านอาหารนี่แอนเชื่อว่าหลายๆคนจะมีมีโมเมนต์เบื่ออาหารไม่อยากจะกินอะไรนะไหมค่ะ อืม อืม แล้วปวดฟันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาเคี้ยวข้างนี้ สงสัยเสียดาย ไปพบผู้บ่าวหมออีกแล้วค่ะ มาชิมทอดปลาเถอะ กรอบขันกรอบแบบนี้ยังจะกินได้หรือไม่ได้ความปวดฟันวันนี้ค่ะ อืม อร่อย ปลาดุกค่ะ ปลาดุกแดดเดียวนะคะ อืม อื้อหือ แซ่บ ลองทานทำดูนะคะเพื่อนๆ เมนูที่ถูกใจเด็กๆ แล้วก็ เมนูที่ถูกใจคนเบื่อ แซ่บหลาย บ่ต้องหยังมากมายเนาะมื้อเจ้า เพื่อนๆหลายคนนี่อาจจะไม่เชื่อว่า เฮ้ย สาวอุดรมันทำงานอยู่ที่ร้านอาหารหรือมันทำงานอยู่ที่ไหนกันแน่ ทำไมมันกินแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวหลายคนอาจสิงงคือกันได้ค่ะ แต่ว่ายังงงค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มาเจอ ได้มาเจอในสภาพที่แบบว่า มีทุกอย่างแต่ไม่รู้จะกินอะไรน่ะ นั่นแหละเพื่อนๆจะเข้าใจเองว่าเหตุผลของคำว่าเบื่ออาหารมันคืออะไร <laughs> อร่อยมากนะคะ แต่คงไปต่อไม่ได้ค่ะ แข็ง เดี๋ยวจะเอาออก <laughs> หรือไม่ออกก็ใส่ตรงนี้เอาไว้ <laughs> แซ่บ เดี๋ยวถูกข้าวค่ะ ไว้ให้เด็กๆกิน แข็ง ปวดฟันนะคะ ถ้า ถ้าไม่ปวดฟันถือว่าอร่อยมากเลยนะคะ อือ กินข้าวเสร็จจะกลับบ้านนะเนี่ย บ่ายโมง บ่ายโมง เดี๋ยวดูว่า หมอมีเวลาไหม ถ้าหมอมีเวลาสิแวะเข้าไปร้านฟันจักหน่อยนึงค่ะ ส่วนใหญ่นะจะไม่ได้หรอกเวลาเราปวดแบบนี้ สิรอจนมาแบบว่า อ่า หายปวดเราจังได้ เวลาหมอนะ หมอฟันนะ ชนิดเคี้ยวไม่เคี้ยวนี่ ไม่ได้เลยไหมคะ คนที่มีปัญหาเรื่องฟันเนี่ยสิเข้าใจได้ว่าการปวดฟันนี่มันทรมานแค่ไหน รู้สึกหนาสิบวมๆแน่จักหน่อยนึงพุ่นล่ะค่ะปวดมานี่วันที่สองค่ะเมื่อเช้าค่ะ อืม เด็กๆเขาบอกว่าให้ตำอ่าข้าวปุ้นกินกับทอดปลา ไม่มีอารมณ์ตำให้เด็กๆกินเลยนะคะ อืม อืม ดีกว่ากินข้าวต้มนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เอาน้ำเหยาะลงไปนิดนึงให้เขาให้เข่าเขานุ่มกว่าอ่า กว่าผัดข้าวธรรมดานะคะ อืม อืม หน้าร้อนมาแบบนี้นะคะ แพ้น้ำนะคะ แอนเป็นคนที่แปลกประหลาดกว่าเพื่อน ในร้านเนี่ย เขาไม่แพ้อะไร นี่จมูกนี่ไปหมดแล้วนะคะ จามค่ะ จามเราก็เซ็ตกระดาษนี่แข็งแข็ง ไปซื้อกระดาษเปียกมา ยิ่งมันมีน้ำนะมันยิ่งแสบค่ะมุ้เจ้า ก็เลยต้องใส่กระดาษแห้ง แถบแอนยูนะโกรโบนะ ต้นไม้ชนิดที่มันเฮ็ดให้เฮาแพ้น่ะหลายพร้อมอืม อืม อืม เมนูง่ายๆแต่ชนะใจเลยนะคะเวลาปวดฟันหรือ เวลาเบื่ออาหารหรือเวลาอะไรแค่ข้าวกับแค่มีข้าวกับไข่แล้วก็พริกน้ำปลามื้อเจ้า เอาอีหยังมาแลกกับบ่ยอมค่ะมื้อเจ้าค่ะยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าหย่ำหยังบ่ได้เคี้ยวอะไรไม่ได้เนี่ยนะคะก็เป็นเมนูที่ชนะเลิศค่ะอีกเมนูหนึ่งนะคะเนาะ ไปแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแชร์สาวอุดรในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ